โอเคกระเป๋าฝากพี่บอยไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาฝากฝากกระเป๋านะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่าอุปสรรคฝากไว้ก่อนห้ามขโมยของน้องนะหน้าตาไม่น่าไว้วางใจเลยอ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว Music Come on yeah go เฮ้ย
โอ้นี่เต้นตั้งแต่ต้นเพลงยันจบเพลงเลยนะ
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ขอท่อนนี้เลยนะดูนะ ดูนะดูนะ หยุด
โอ้โห
โอเค
อันนี้คือ example
อันอันอันนี้แค่เบาๆนะเจม
อ่าครับ
เจมอยากดูแบบหนักๆป่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้อกนะครับ
อ๋อเหรอไม่ไม่อกมันธรรมดาไง
ธรรมดาเหรอ
หรือว่าเจมจะเต้นโชว์พี่
เดี๋ยวผมเต้นโชว์ให้กันดูก็ได้ครับ เป็น example มา
โอ้เจมเจมเอาเอางั้นจริงนะ
ได้ได้ครับ
อ่ะ music
นี่
ได้เลยฮะ
ดูนะครับ
อ่ะ เสียงกรี๊ดให้เจมหน่อยเลย
โอ้พอแล้วอายแล้วโอ้อายอายแล้วอายแล้วโอ้ลืมลืมลืม
โอเคนะเริ่มต้นที่คนแรกครับผม เจมดูนะครับโอเค เอา อ่าพอพอครับผมคนต่อไปมาเลยครับผม
โอ้ นี่ครับพี่สลันคนนี้คะแนนนำไปแล้ว
อ่าเธอเธอเธอ
นี่ นี่
เออ
ไม่ยอมกันนะไม่ยอมกัน
ไม่ยอมแพ้กันเลยเจมส์อ่ะพอค่ะพอค่ะ
นี่
เออ